สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ OMMY TV เช่นเคยเนาะและในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม ARK กันอีกแล้วนะฮะผมเออ <laughs> ซึ่งวันนี้เนี่ยเปิ้ลก็จะทำการไปจับเจ้าลิงจักจักกันนะฮะผมนะ ซึ่งลิงจักจักที่ว่านี่ก็คือเป็นลิงอีคิงคองนั่นแหละเนาะมันมีชื่อว่า Gigantopithecus นั่นเองนะฮะผมนะอีนี่เนี่ยก็คือไม่ต้องใช้ อา เลยนะครับผมก็เพราะว่าอ่าขี่คอมันได้เลยนะครับผมแล้วก็ damage ที่แบบว่ารุนแรงในระดับหนึ่งนะครับผมสามารถที่แบบว่าจะล้มแบบพวก T-Rex อะไรพวกนี้ได้เนาะเออเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะไปจับมันกัน พ่อครับ พ่อจะไปไหนอีกแล้วอะผมยังไม่อยากให้พ่อไปไหนเลย โอ้ผมก็ยังไม่อยากให้พ่อไปไหนเหมือนกันนะครับโอ๊ยไม่มีอะไรหรอกน่าพ่อแค่จะไปจับอ้าวอีนี่ขี้ต่อหน้ากูเลยเหรอเคลานทำไมทำแบบนี้ลูกผมขอโทษครับโอเคทีหลังเนี่ยอย่าทำกับคนอื่นแบบนี้นะขี้ต่อหน้าคนอื่นเนี่ยพ่อไม่ปลื้มจิมมี่ไปกันเถอะลูกเราไปจับคิงคองกันดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคขึ้นอย่างนี้เออบินไปเลยบินไปเลยบินไปเลยลูกไปจับคิงคองกันดีกว่าเนาะซึ่งคิงคองเนี่ยมันจะอยู่ตรงแถวแถวอ่าอยู่แถวแถวตรงไอ้ที่ที่มันจะเป็นป่าเรดวูดนะครับผมนะซึ่งคิงคองเนี่ยจะอยู่ที่นั่นเยอะมากเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปที่ป่าเรดวูดกันตอนนี้เนี่ยเราถึงที่ป่าเรดวูดแล้วนะครับคุณพ่อโอเคลูกเดี๋ยวเราจะบินไปตรงแบบว่าหาอีพวกลิงก่อนนะลูกนะโอเคครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่ป่าเรดวูดกันไปที่เรียบร้อยแล้วซึ่งป่าเรดวูดเนี่ยก็จะมีแต่พยันอันตรายอะไรมากมายเลยนะครับผมมีทั้งอีตัวดำดินนะฮะมีอีนก Terror Bird แล้วก็อีอะไรวะอีเสือสิงสาราสัตว์อะไรเต็มไปหมดเลยน่ากลัวมากคาโน่ก็มีนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยคือแบบว่าเปิ้ลขอแบบว่าเก็บไอ้พวกนี้ก่อนโอ้โหคาโน่เต็มเลยเดี๋ยวก่อนนะขอเก็บไอ้นี่ก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึงได้อะไรเนี่ย airdrop คืออะไรวะเดี๋ยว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 โอ้โหเต็มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอีนี่ Terror Bird มาโอ้โหแก๊งมาเฟียแก๊งมาเฟียอันธพาลนี่เนี่ยต่อยแม่งอีเวนแดงไปซะขอเก็บของก่อนแป๊บนึงโอเคอ่าไม่เอาอ่ะมันของกากหุ้ยเดี๋ยวนะจิมมี่พ่อมาช่วยแล้วนี่เนี่ยแทงแม่งยังไงมึงอีเวนอย่าทำร้ายจิมมี่กูจิมมี่จิมมี่ระวังนะลูกนี่อุ้ยนี่โอ้โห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 ตายไปดิครับผมเนี่ยอีเอหวายเอออุ๊ยเดี๋ยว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 จิมมี่จิมมี่อย่าไปทางนั้นลูกโอ้โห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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนโอ้โหเมื่อกี้นี่คือแบบบินจะไปหาจระเข้โอ้โหคานงคาโน่อะไรเต็มไปหมดเลยตรงนี้นะครับผมเราว่าเราต้องหาลิงแล้วล่ะจังหวะนี้เนี่ยหามาสักพักหนึ่งแล้วยังไม่เจออะไรหุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจิมมี่จอดก่อนลูกได้เลยครับพ่อโอเคจอดตรงนี้ก่อนนะลูกเดี๋ยวพ่อขอดูเลเวลมันก่อนอีลิงตัวนั้นโอ้โหมันกำลังคุยเขี่ยอาหารอยู่เลยอะดูเลเวลแบบ โอเค เลเวล สิบเจ็ด นะครับผม เอาตัวนี้เลยก็แล้วกันเนาะ โอเค ซึ่งอาหารที่ลิงชอบนะฮะ ก็คือจะเป็นตัวเบอร์รี่ม่วงนะฮะผมนะ โอเค เบอร์รี่ม่วงนี่คือจะเป็นอะไรที่ลิงโปรดปรานที่สุด และเราจะไม่สามารถที่จะจับนางโดยการยิงยาสลบได้นะฮะ คือเราต้องป้อนอาหารนางเนาะ เดี๋ยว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 ดู <laughs> ดูนางดิ ตัวแบบว่าเท่ามนุษย์เลยนะฮะเนี่ย เท่าเราหรือว่าแบบว่ามันตัวอาจจะสูงกว่าเรานิดนึง โอ้โห นี่คือบรรพบุรุษของมนุษย์ยุคหินเหรอเนี่ย เฮ้ย ว่าใครเป็นมนุษย์ยุคหินนะ เดี๋ยวโดนปั้นเหนียวเลย โอเค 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 ซึ่งลิงตัวนี้เนี่ยคือเราจะไม่ต้องไปใกล้เขานะครับผมนะ เพราะว่า อ่า เขาเนี่ยจะมาโจมตีเรานะครับผม ถ้าเราเข้าใกล้เขามากเกินไป และเราก็ต้องรอเขาหิวด้วยนะครับผมนะ ถ้าเขาหิวปุ๊บเราก็ค่อยเอาเบอร์รี่ม่วงเนี่ยยัดเข้าที่ข้างหลังมันนะครับผมนะ อืม โอ้โห ดูสิ โอ้โห หน้าแก่มาก หน้าแก่มาก พี่หน้าแก่มากเลยนะครับเนี่ย ก่อนอื่นเลยนะครับเนี่ยเปิ้ลจะต้องเอาจิมมี่วางอยู่ข้างบนยอดหินก่อนนี้นะครับผมนะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวแม่งมีคนมาทำร้าย โอเค เดี๋ยวเรามาจับเจ้าลิงจ๋อกันเลยดีกว่า โดดน้ำ โอเค ดำน้ำไป หิวหรือยังเนี่ย กูไม่หิวง่ายๆหรอกอีควาย โอ้ เดี๋ยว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  ไม่มีตรงนี้ใช่ไหม ดีแล้วที่ตรงนี้ไม่มีพวกสัตว์อันตรายอะไรใดๆเนาะ เพราะว่ามาไม่มีคนโจมตีนางเนี่ย ค่าเทมของเราก็จะลดเหมือนกันเนาะ โอเค ตอนนี้มันหิวละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกินทำไมเนี่ย โอเค อ่ะ เอาไป เออโห ขึ้นมา แปดจุดสี่ สงสัยแบบว่าต้องจับนางนานแน่เลยเนี่ย เพราะว่ามันเลเวลต้อง สิบเจ็ด นะครับผมนะ จับนานแน่ๆเลยว่ะ part นี้ เดี๋ยวเรามาส่องหน้าน้องดีกว่า นี่เนี่ย เป็นไง โอ้โห โอเค เดี๋ยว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 เราส่องหน้า โอ้โห <laughs> แก่มากอีห่า แก่เหมือนผู้เหมือนมันมันมันเหมือนแบบคนสูงมีคนสูงอายุอ่ะ เออ อะไรก็ไม่รู้ หน้าแก่ที่สุดในโลกเลยอีเนี่ย มึงด่ากูว่าหน้าแก่งั้นเหรอ กูคือบรรพบุรุษของมึงนะ โอ้โห ตรงนั้นมีสไปโน อีห่าชิบหายละ หวังว่าอีลิงเราคงไม่เดินมาแถวนี้นะ เพราะว่าสไปโนแม่งอยู่ตรงนี้ เลเวลสองด้วย ชิบหายแล้วไง โอเค ลิงมึงขึ้นข้างบนได้แล้วนะ เพราะว่าตรงนี้อันตรายมาก อันตรายสุดๆ กลัว อุ้ย เดี๋ยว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  อี อี ตัวอะไรมาเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกาลีมิมัส มึงมาทำอะไร ทำอะไรนี่เนี่ย ตบแม่งเลย ตบแม่งยังไง ยังไง ยังไง อย่านะครับ อย่านะครับ อื้อหือ มาเกะกะ เมื่อกี้นี้ไปขโมยไข่ของกาลิมิมัสมานะครับผม มันน่าจะมาแบบว่าห่วงไข่ เดี๋ยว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  ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ โอเค ตอนนี้เท่าไหร่ละ เดี๋ยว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  แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้ หกสิบสาม แล้วนะครับ ผมดำเนินการมาที่ หกสิบสาม เปอร์ละ โอเค เดี๋ยวเราก็จะใกล้ถึงความจริงแล้วนะครับเนี่ย กูว่าวันหนึ่งจับได้ใช่ไหม แน่ๆเลยชัวร์ และแล้วเราก็มาถึงวันนี้นะครับผมนะ ตอนนี้ก็คือแบบว่าค่าเทมมันก็ค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะ ก็น่าจะแบบว่าทีเดียวได้แล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้คือมันก็ยังแบบเดินไปเดินมาอยู่นะครับผม จิมมี่เราก็อยู่บนโขดหินเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น โอเค เดี๋ยวก่อนนะ เออ อืม ฉันได้กลิ่นมนุษย์นะ กูมนุษย์อยู่นี่ไงอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย เร็วๆอย่าลีลา หิวได้แล้ว อีห่า กูอยู่ที่นี่สามวันแล้วเนี่ย อุ๊ยวันเดียวเอง โอเค เรียบร้อยครับผมได้แล้ว โอเค เรียบร้อย อ่า มาเดี๋ยวเราตั้งชื่อนางดีกว่า ผู้เฒ่าเต่าหน้าแก่ หน้าแก่มากเลยเนี่ยอีลิง เฮ้ย มึงด่ากูหน้าแก่อย่างนี้เดี๋ยวกูต่อยแม่งเลยนะ เดี๋ยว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 โอเคโอเคโอเค มาเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อกันดีกว่านะ ผมชื่อว่าคองดีกว่าเนาะ คอง เดี๋ยว อ่า ชื่อคอง โอเค คอง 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 เออ เรียบร้อย คิงคอง เนื่องจากลูกมีพละกำลัง ลูกต้องการที่จะเอาพละกำลังพวกนี้ไปต่อสู้หรือยัง พร้อมนะครับคุณพ่อ โอเคไป เดี๋ยวเราจะจัดการกับ อ่า เจ้าลิงตัวนี้นะฮะ ซึ่งลิงตัวนี้อย่างที่เปิ้ลบอกข้างต้นเนาะ ก็คือนางสามารถขี่คอได้เลยนะครับผมนะ ดูดิ อารมณ์ feel ประมาณแบบว่าขี่คอลิงนะฮะ จิมมี่ จิมมี่ พ่อพาลูกมารู้จักนะ กับเพื่อนใหม่นั่นก็คือเจ้าคอง อู้ นายคงเป็นคิงคองที่เขาพูดถึงสินะ นายมีพละกำลังเยอะใช่ไหม ใช่ เพราะว่าฉันเนี่ยมีพละกำลังเยอะมากๆ ฉันจะต้องต่อกรกับไอ้พวกไดโนเสาร์พวกนั้น เพราะว่าไดโนเสาร์พวกนั้นเนี่ยมันร้ายกาจมาก ไป เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราจะไปแบบว่า อ่า จัดการ เดี๋ยวเราเอาจิมมี่เนี่ยตามเรามาดีกว่า โอเค ไป จิมมี่ตามคองมาลูก คอง พ่อขอขี่คอหน่อย โอเคครับพ่อ เดี๋ยวผมจะพาพ่อบู๊เอง ว่ายน้ำมาเจอคาโน่หนึ่งตัวครับผม คองสู้ไหวไหมลูก เออ ผมสู้ไหวครับพ่อ ผมทำได้ชัวร์ คาโน่มันก็แค่ตัวกระจอกกระจอก อ้าว มาไง นี่แน่ตีเลย ตี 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 โอ้โห damage โคตรแรงเลย คิงคองนี่คือ damage โคตรแรง โอ้โห นิดเดียว อีกนิดเดียว เออ ตุยเรียบร้อย คาโน่ เละเป็นจุ้มโจ๊ก โอเค เห็นไหมครับผมว่าอีเจ้าคิงคองพวกนี้เนี่ย คือนางเนี่ย อ่า damage โคตรแรงเลยนะครับผมนะ ตีทีเดียวคือแบบ โอ้โห แรงเกินไปไหม จิมมี่ เดี๋ยวพ่อเอาเนื้อให้ อ้าว อีห่า เดี๋ยว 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 อยู่นิ่งๆดิลูก อยู่นิ่งๆก่อน จิมมี่ อยู่นิ่งๆก่อนลูก โอเค ได้อยู่นะ อ้าว จิมมี่ หยุดก่อน โอ้ ผมขอโทษครับพ่อ โอเค โอเค <laughs> อย่า เอาเนื้อน่องเก็บไว้ที่จิมมี่เนาะ ไป เดี๋ยวเราจะไปแบบว่าไปบู๊กันดีกว่า อุ๊ย ตรงนั้นมีลิงอีกตัวหนึ่งว่ะ เลเวลเท่าไหร่วะ ขอดูหน่อยดิ โอ้ เลเวลสอง โอ้โห ตัวนั้นก็สีสวยเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้ ไป คอง เราเอายังไงกันดี ผมต้องการที่จะจัดการกับคู่อริพวกนั้นนะครับผม อีลิงตัวนั้นมันคือคู่อริของผม มึงจะไปไหนอีนี่ คู่อริ มึงคิดว่าต่อสู้กับกูได้นี่เนี่ยตบก่อนหนึ่ง อี เอ ยังไง อู้หู อู้หู อู้ ยังไง ยังไง นี่เนี่ย ยังไง ทุบ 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 อืม ทุบ อืม คู่อริเหรอ คู่อริเหรอ เนี่ย ทุบ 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 อืม ศพลอยน้ำ ลอยน้ำ ลอยตุ้มป่องเชียว <laughs> ลอยน้ำไปซะ แค่นี้ฉันก็จัดการกับเจ้าคู่อริของฉันได้แล้ว เพิ่มเลือดให้อีนี่ก่อน โอเค ไป เดี๋ยวเราจะไปแบบว่าบู๊กันที่ตรงนู้นดีกว่านะครับผมนะ เดี๋ยวเราต้องพาอีคองเนี่ยกลับบ้านให้ได้วันนี้ โอ้โห ข้างหน้ามีสไปโนว่ะ โอ้โห สไปโนสองตัว โอ้โห ผมว่าแบบว่า อ่า สองตัวนี้ไม่ไหวแน่นอนเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเราต้องแบบว่าเดินอ้อมกำแพง โอ้โห สองตัวเลยเหรอ มายืนทำห่าอะไรตรงนี้เนี่ย เป็นที่เฝ้ายามเหรอ โอเค เดี๋ยวเราเดินอ้อมดีกว่านะครับผมนะ ไม่งั้นเนี่ยเราสอง เราตุยห่ากันหมดแน่นอนทั้งสองสามตัวเนี่ย จิมมี่ ไปเร็ว โอเค โอเค ไป แล้วเราจะต้องแบบว่าเดินกลับบ้านนะครับผมนะ เดินกลับบ้าน วิ อ้าว ตรงนั้นมีแรปเตอร์ คอง จัดการเลยไหมลูก ผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับคุณพ่อ เดี๋ยวผมจัดการให้ เออ โอเค ยังไง อ้าว มันรู้ตัวแล้ว มันรู้ตัวแล้ว ยังไง นี่ในดอกทองตบหนึ่ง เออ นี่แน่ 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 โอเค โอเค เยี่ยม โอเค เยี่ยม โอเค โอเค กินเนื้อไปเลยลูกจิมมี่ โอเค อุ้ย มีคนกำลังทำร้ายกัน โอ้โห ทำร้ายคนไม่มีทางสู้ ทำร้ายคนไม่มีทางสู้งั้นเหรอ เดี๋ยวไล่ตามก่อนนี่เนี่ยตบ อุ้ย โอ้โห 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 โดนกระตะคุบ โดนตะคุบ ช่วยพ่อด้วย ช่วยพ่อด้วย จิมมี่ คอง โอ้โห คองไม่ช่วยหาอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึง เดี๋ยว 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 ต้องแทงแล้วล่ะ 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 ต้องแทง ต้องแทงแล้วล่ะ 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 เออ ตุยห่าไปซะ อุ้ย คอง <laughs> คองกำลังโดนลุม คอง เออ ยังไง ยังไง โอ้โห โอ้โห คอง ยังไง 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 แทงก่อน แทงก่อนเนี่ย แทงก่อน โอ้โห คองแทบไม่มีประโยชน์เลยอะ <laughs> คองแทบไม่มีประโยชน์เลย มีจิมมี่มีประโยชน์แค่ตัวเดียว โอเค <laughs> คอง มานี่เลย เดินถอยหลังทำไมเนี่ย เป็นไมเคิลแจ็คสันเหรอ โอเค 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 ให้พ่อขี่คอก่อน โอเค พ่อ <laughs> แล้วมึงเดินถอยหลังทำไมเนี่ย เพอเจอร์มาก ไปเลยลูก เราว่าเรากลับบ้านกันดีกว่า เพราะว่าเราไร้สาระมามากพอละ โอ้โห ศพเกลื่อนเลยเนี่ย ศพเกลื่อนเลย อีแรปเตอร์ตัวนี้มันกระโดดทับใช่ไหม ทุบมันเลย นี่แน่ ทุบ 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 กระโดดทับกู กระโดดทับกู กลับบ้านดีกว่า อีห่าเริ่มไร้สาระขึ้นทุกทีละ พ่อกลับมาแล้วจ้าลูกๆ โอ้โห นั่นใครอะครับพ่อ เออ อันนี้ก็คือคิงคองนะลูก เขาชื่อว่าคอง อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราจุดก่อนนะครับผมให้ตัวหยุด โอเค หยุดตรงนี้แหละ โอเค จิมมี่ จิมมี่ห้ามล้วงอยู่ตรงพี่ซูซานไม่เอา อีห่าไปจอดใต้กระโปรงเฉยเลย โห นี่สินะที่เขาเรียกว่าพี่คิงคองกล้ามใหญ่บึกบึน ว้าว แต่เขาก็หน้าแก่ไปนิดนึงนะ <laughs> ใช่สิ แทช เขาหน้าแก่มากๆเลยแน่ แล้วก็ตัวเล็กมากด้วยอ่ะ ยังไงก็สู้เราไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> นี่พวกมึงพูดให้มันดีๆหน่อยนะ ถ้ามึงพูดไม่ดีกับกูแล้วก็เดี๋ยวกูจะเอาหมัดนี่ยัดปากมึง เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ เออผมขอโทษนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่าเอ่ยกับการจับคิงคองในวันนี้นะฮะผมเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเปิ้ลจะอาจจะมาจับอะไรอีกเยอะๆเลยนะฮะผมนะจะได้แบบว่าไม่เบื่อกันโอเคยังไงวันนี้นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะครับโอเคไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับทุกคน <laughs> ฮือ